สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็จะมารีวิวสไลม์ที่น้องเอยกับน้องสตางค์ส่งมาให้นะคะ ไม่ต้องไปดูไอ้พวกตรงนั้นนะคะ โอเคก็เดี๋ยวมาดูกันเลยเดี๋ยวมาจิ้มให้ดูกันเลย เดี๋ยวโอเคนะคะนี่ค่ะ
โอเคแป๊บหนึ่ง
ก็ขอเปลี่ยน ที่แป๊บ น้องเขาบอกอันนี้น้องเขาบอกโทรมาบอกเลยว่า อันนี้นะคะเป็นสูตรครีมแครอทถ้ามีเสียงรบกวนนะก็ต้องขออภัย ครีมแครอทเนื้อแน่นมาก แล้วแบบแผ่ได้นะ ดูเนื้อมันแน่นมาก แผ่ได้เยอะนะแต่ เอาใหม่ นี่ แผ่ได้เยอะมาก นี่ดิ ครีมแครอทนะคะ น้องเขาใส่กระปุกนี้มาให้ นี่กระปุก ส่งไปรษณีย์มา น้องเขาบอกมันสามารถเวฟได้เลย นี่น้องเขาส่งมาให้เรา ของไปรษณีย์ โอเคก็เดี๋ยวไปดูอันต่อมานะคะนี่ไปวางไว้ไกลๆตรงนู้น
อันต่อไปกันเลยค่ะ
อันต่อมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้กระปุกน่ารักมาก อันนี้น้องเอ๋ยส่งมาให้ เขาบอกเป็นสูตรมาร์ชเมลโล่ แล้วก็เจ็บมือนะคะ ดูดิ เนี่ยตรงนี้เป็นรอย เลย เดี๋ยวมาจิ้มกันเลย คือแบบ อากาศเมืองไทยมันร้อน ก็ถ้ามีเสียงคนก็ต้องขออภัย เดี๋ยวขอตัวไปเอาออกก่อนนะ
โอเคนะคะนี่ค่ะ
ฟังเสียงดิ คือแบบฟินเวอร์ แต่คือแบบ อันนี้เนื้อมันจะไม่แน่นนะ มันก็แน่นแต่ว่าเนื้ออันนี้มันนิ่มกว่านะคะ อันนี้เป็นสูตรมาร์ชเมลโล่น้องบอก ลองมาเทียบกันดูนะคะ ก็เดี๋ยวมาจิ้มกันเลย โอ้ย ไปจิ้ม ฟินเวอร์ แผ่ได้บางมากอ่ะลองแผ่ใหม่